กำลังชูช่อเลยตอนนี้ประมาณกี่วันครับพี่
ก็น่าจะไม่เกินสิบวันครับผม
ไม่ไม่ตอนนี้คือต้นพันธุ์ทั้งปลูกมากี่วันแล้ว
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สี่สิบเอ็ดวันครับผม
สี่สิบเอ็ดวันกับอายุต้นพันธุ์ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืมคือจริงๆแล้วถ้าวันตัดดอกนะอยู่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบวันหน้าฝน
อ๋อคือหลังจากเราย้ายก้ามาลง
ครับผม
ก็อยู่ที่ลงดินปุ๊บนับต่อไปเลยประมาณหกสิบวัน
ไม่ไม่ไม่ก็
ตอนนี้เป็นไงพี่รายได้ต่อเดือนเป็นไงช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
ถือว่าพอพอเลี้ยง พอเลี้ยงตัวได้
พอบอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ก็มัน มันสรุปยากนะครับผมมันสรุปยาก
ประมาณต่อเดือนประมาณได้ได้สักสี่ห้าหมื่นไหม
ก็อยู่อยู่หลักๆประมาณนั้น
เอาประมาณนั้นนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับพื้นที่หนึ่งไร่กับตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคิดเห็นเป็นไงว่าดีกว่าทำนาไหมครับ
ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะนะครับทำนาปีปีหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ทำนาปี
<laughs> รู้ๆกันอยู่นะนะรู้กันอยู่นะพ่อเนาะ
แทบจะ มัน ทั้งปีมันแทบไม่รอดเลยทำนาน่ะนะ
ไก่ดาวเรืองได้ทำได้ตั้งปีละ
ได้
สามครั้ง
ครับแต่ก็เรียกว่าพอได้
อ๋อ
ซื้อกินใช้จ่ายอะไรก็พอได้
ก็ถือว่าดีกว่าทำนา
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะนี่คืออีกหนึ่งเสียงครับเพื่อนครับจาก คนรุ่นก่อนเนาะที่ทำนามาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็มาบอกว่าเออมันทำดีกว่าทำนานะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเลิกทำนาทั้งหมด
ไม่ได้เลิกทำนาก็ทำ
ก็แบ่งก็แบ่งทำอยู่
<laughs> ตามฤดูของมัน
<laughs> สวัสดีครับสวนจันฑกานต์เกษตรแปลงเล็กเกษตรแบบง่ายๆแต่สร้างรายได้ให้กับพวกเราทุกวันนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชม สวนดอกไม้กันนะครับก็ปรับเปลี่ยนจากสวนผักนะมาดูความสวยความงามของดอกไม้กันบ้างนะครับ นี่นะครับสวนดาวเรือง กำลังชูช่อออกกันเลยครับเพื่อนๆครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไป พาเพื่อนไปชมวิธีการเพาะกล้าต้นกล้าเขามีจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็วิธีการทำดาวเรืองมีวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พิกัดนะครับ บ้านอมองนะครับหมู่ที่สิบสามนะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่เลยนะครับกับ สวนดาวเรืองลุงหนวดนะครับนี่นะเพื่อนครับนี่ นะฮะจำหน่ายต้นกล้าดาวเรืองนะครับเบอร์โทรศัพท์มีพร้อมนะครับเพื่อนครับถ้าสนใจก็ กริ้งกลางกันมาหาได้นะครับเดี๋ยวเราจะพบกับเจ้าของ สวนกันก่อนครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ปัจจุบันนี้จากเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมอ่ะนี่ครับเจ้าของอ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
นะครับพี่พี่หนวดเนาะแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมหนวด อ่าผมหนวดเมืองช้างครับผม Facebook ตามตามตาม Facebook หนวดเมืองช้างครับผม
อ่าพี่หนวดนะครับพี่หนวดเมืองช้างก็มี Facebook ที่ชื่อนี้เลย
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตพี่มามาทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเผยแพร่หน่อยนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับกับสวนนี้เป็นสวน ดาวเรือง
ครับผม
นะครับกับตรงนี้มีหลากหลายสายพันธุ์เลย
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็ทั้งที่เรา จัดเองจัดหาเองแล้วก็มี ลูกค้าเนาะ
ครับผม
นะครับมามามาให้เราเพาะให้ด้วย
ครับผม
กับตัวนี้เนี่ย ความพิเศษอยู่ยังไงครับเนี่ยอย่างเช่นถาดนี้จำหน่ายได้ยังครับพี่เนี่ย
ตัวนี้จำหน่ายได้แล้วครับอันนี้รอลูกค้ามารับครับผม
อ๋อนี่คือมีมีลูกค้าจองหมดแล้ว
ครับผม
ทุกถาดเลยพี่
ครับผม
โอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะ
<laughs>
ปกตินี่เราราคาขายนี่เขาเราขายกันยังไง
ก็ถาดละสามร้อยครับผมมีสองร้อยสองร้อยต้นครับผมหนึ่งหนึ่งถาดมีสองร้อยต้น
ถาด อ๋อหนึ่งหนึ่งถาดเนี่ยก็คือทุกหลุมจะมีเท่ากับ
ครับผม สองร้อยต้น
สองร้อยต้นตกถาดละ
สามร้อยบาทครับผม
สามร้อยบาทก็อยู่ที่ประมาณ บาทบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบครับผม
บาทห้าสิบบาทอ๋อหนึ่งต้นต้นละหนึ่งบาทห้าสิบครับเพื่อนๆครับก็
ครับผม
ถือว่าราคากันเองนะพี่เนาะ
ครับผมราคากันเอง
ตามท้องตลาดก็ขายกันขนาดนี้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าของเรานี่มีบริการรับส่ง
ก็ตามตามจำนวนครับผม
ยังไง ตามจำนวนอย่างเช่นผมสั่งห้าร้อย
ตามจำนวนครับผม ครับผมห้าร้อยก็ถ้าพื้นที่ใกล้เคียงก็ไปส่งได้
อ๋อก็คือมีส่งถึงที่ด้วยแต่ว่าอยู่ที่
ครับผมบริการถึงที่
ระยะทางเนาะพี่เนาะอ่านะครับก็อันนี้เป็นโรงเรือน
ครับผมครับผม
ทำเอง
ครับผมอันนี้สร้างเอง
สร้างเองนี่เป็นโรงเรือนขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ห้าคูณสิบครับผม
ห้าคูณสิบ
ครับผม
นะครับโอ้นะครับเป็นเป็นเหล็กอย่างดีนะพี่เนาะ อ่านะครับโอ้เปิดว่าพี่เขามีธุระ ติดต่อเข้ามาคุยได้พี่คุยได้พี่แป๊บหนึ่งคุยได้
ไม่เป็นไรครับผม
เอาไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพี่มากนะพี่นะเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตพาพี่เนี่ยให้พี่พาไม่ใช่พาพี่เนี่ย
ครับผม
ให้พี่พาผมเนี่ยไปชมสวนดาวเรืองของพี่หน่อยว่าตอนเนี้ย กิจการถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายยังไงวิธีเพาะเพาะยังไงได้นะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวไปตรงไหนก่อนครับพี่
ก็
อ่าสวนดอกไม้เลยเนาะอ่าสวนดอกไม้ก่อนอ่ะครับพี่พี่นำผมไปเลยพี่
เชิญสวนเลยครับผม ขออนุญาตครับ
ครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเราจะตามพี่หนวดไป อ่า ดูสวนดอกไม้นะครับซึ่ง ซึ่งต้องขอบอกว่าเมื่อคืนนี่เป็นยังไงพี่ฝนตกตอนนี้ดีไหม
<laughs> ฝนตกก็มีล้มบ้างครับผม
<laughs> บ้านผมนี่ตกตกหนักมากบ้านผมนี่
<laughs> ล้มบ้าง นะครับ
ตอนนี้นี่อันนี้อ่าอย่างที่ กำลังเห็นอยู่นี่คือดาวเรืองพื้นที่ตอนนี้ประมาณกี่กี่งานกี่ไร่
ตรงนี้ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบไร่ครับผมอยู่ที่ห้าพันต้น
เกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับก็
ครับผม
พิธีการปลูกก็หนึ่งไร่ใช้มันต้นพันธุ์กี่ต้นพี่
ประมาณห้าพันต้นนะครับใช้แถวคู่แบบแบบแบบที่เห็นนะครับผม
อ๋อก็คือเราปลูกเป็นแถวคู่นะครับก็เป็นสองสองแถวสองต้น
ครับผม ครับผม
นะสองต้นแถวคู่นะครับก็กำลังชูช่อเลยตอนนี้ประมาณกี่วันครับพี่
ก็น่าจะไม่เกินสิบวันครับผม
ไม่ไม่ตอนนี้คือต้นพันธุ์ทั้งปลูกมากี่วันแล้ว
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สี่สิบเอ็ดวันครับผม
สี่สิบเอ็ดวันกับอายุต้นพันธุ์ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืมคือจริงๆแล้วถ้าวันตัดดอกนะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบวันหน้าฝน
อ๋อคือหลังจากเราย้ายก้ามาลง
ครับผม
ก็อยู่ที่ลงดินปุ๊บนับต่อไปเลยประมาณหกสิบวัน
ไม่ไม่ไม่ก็หมายความว่ารวมวันเพาะครับผมรวมวันเพาะ
อ๋อรวมตั้งแต่เราลงเม็ดลงลงที่ถาดเพาะเลย
ใช่ครับผมอยู่ที่ประมาณ
นะครับก็นับไปเลยเนาะ
ครับผม
หกสิบวันได้ตัดดอกแน่นอน
ครับผม
นะอันนี้คือเราขายดอก
ครับ
อย่างเดียวนะ
ครับผม
นะครับขายอย่างเดียวทีนี้นี่การขายดอกนี่เรามีแม่ค้ามารับหรือว่าเราไปต้องไปส่งครับเนี่ย
ก็ได้หมดเลยครับผม
อ๋อแล้วแต่ว่าใกล้ไกล
มีทั้งรับ ครับผมรับหน้าสวนหรือไม่ก็ไปรับไปส่งไปส่งที่ตลาด พื้นที่ แม่ค้าพวงมาลัย
อ๋อครับส่วนใหญ่นี่ของตลาดของบ้านเรานี่เป็นที่ไหนครับพี่
ครับผม ส่วนมากก็จะเป็นแถวจอมพระ แถวสุรินทร์พื้นที่
อ๋อ จอมพระสุรินทร์ก็คือตลาดตลาดสดเรา
ครับผมพื้นที่
อ๋อนะครับก็คือ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาดูความแปลกใหม่นะครับก็ส่วนใหญ่เราไปดูในส่วนของสวนผักนะครับเพื่อนๆก็เลยมาดูว่าเอ๊ะมันยังมีพืชเศรษฐกิจอีกหลายๆตัวที่เรา ยังไม่ได้รู้จักกัน ดีพอวันนี้ก็เลยมาพาเพื่อนมาพบกับ สวนดอกดาวเรืองที่ต้องเขาบอกว่าไม่พอขายนะพี่เนาะ
ครับผม
ยังต้องการอีกเยอะแยะเลย
ครับผมยังต้องการอีกเยอะ
<laughs> ลูกไร่ต้องการเยอะเลย
ครับผม
<laughs> ถ้าใครสนใจนะเพื่อนครับลองมาพูดคุยกับพี่พี่หนวดดูนะกับสายพันธุ์ตอนนี้ก็หลากหลาย
ครับผม หลากหลายสายพันธุ์
ทั้งที่เราเพาะให้ลูกค้าเองแล้วก็ลูกค้าเนี่ย
จะเอามาให้
ให้เราเพาะเองด้วย
ครับผม
นะครับก็ กับตอนนี้นี่ประมาณกลางเดือน ต้นปลายเดือนเนี่ยน่าจะมาชมมาชมได้ไหม
ได้ครับผมน่าจะ
ปลายเดือนกันยานี้นะครับเพื่อนครับมาชมกันได้แต่ว่าต้องเขาบอกว่า
ใช่ใช่ครับผม
หลังจากเมื่อคืนที่มีฝนตกหนักนะ นะครับอันนี้ก็ต้องขอว่าระบายน้ำไปแล้วบางส่วนนะครับเพื่อนครับเนี่ย
ครับผม
นะไม่งั้นนี่เหมือนอยู่ในทะเลน้ำท่วมเลย <laughs> ทะเลน้ำจืดเลยครับเพื่อนครับ
แปลงนี้ระบายน้ำได้ครับผมลงห้วย
อ๋อตรงนี้มันติดห้วยทางนู้นนะครับก็เลยสูบน้ำออกได้หรือมันระบายเองพี่
ระบายเองครับผม
อ๋อ
เดินท่อไว้
จะมีท่อมีท่อไปตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการจัดการระบบ
ครับผม
น้ำของสวนนี้เป็นยังไง นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของระบบน้ำของที่นี่เราใช้เป็นระบบการรดน้ำแบบไหนครับ
แบบเป็นเทปน้ำหยดครับผม
เป็นเทปน้ำหยด
ครับผมการให้ปุ๋ยก็
นะครับก็
ไปกับสายน้ำหยดเลยปล่อยมาพร้อม
อ๋อนะครับ
พร้อมกันเลย
แต่ว่าหน้าฝนนี่มีปัญหาเรื่องของ ศัตรูพืชไหมพี่
พวกนี้มันก็มีบ้างครับผมแต่ก็ไม่มากไม่มากครับผม
และหน้าไหนนี่ปลูกยากสุดครับ
ก็มันต่างต่างกันทุก แต่ละฤดูนี่ไม่เหมือนกันครับผมความแตกต่าง
อ่าอย่างเช่นหน้าฝนนี่
หน้าฝนก็คือเชื้อรา
เชื้อราอ๋อ
ครับผม
หลักๆเลยคือว่าดินมันโดนความชื้นตลอด
ครับผม
อ๋อนะครับก็ลองมาศึกษานะครับว่าถ้าใครสนใจจริงๆนอกจากเราจะขายต้นพันธุ์แล้วขายดอกแล้วก็ยังรับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกด้วย
ที่หลักๆก็คือเชื้อรา ครับผม
อ๋อมีอย่าลืมเห็นว่ามีเม็ดขายได้ไหม
มีครับผม
อ๋อมีเม็ดขายด้วยนะครับแน่มีขายทุกอย่างเลยครับส่วนนี้ครับสุดยอดจริงๆเลย นะครับอันนี้ทำมานานยังครับพี่
ก็ น่าจะประมาณได้น่าห้าหกปีได้ครับผม
อ๋อเพิ่งทำมาห้าหกปีแต่ว่า
ครับผม ทำได้ไม่นาน
เราก็มาทำตรงนี้อย่างเดียวเลยแล้วไม่ทำอย่างอื่นเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าประสบการณ์ก็สุดยอดแล้วครับห้าหกปีได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับโอ้สวยงามมากครับผมเคยจริงๆแล้วผมเคยมาครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีกิจกรรมในส่วนของการเผยแพร่ข่าวสารแบบนี้ก็ถูกใจมากติดต่อพี่เขามาหลายรอบแล้วนะเมื่อเวลาไม่ตรงกันนะครับแล้วก็จังหวะของการปลูกอะไรก็ดีมันมันไม่อำนวย วันนี้พอมาปุ๊บเนี่ย กำลังชูช่อเลยครับเนี่ยสวยงามมาก
ครับผมไม่เกินสิบวันครับผมได้ตัด
อ่าไม่เกินสิบวันครับก็นับไปเลยนะครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับมาดูได้อันนี้เป็นผลงานของเมื่อคืนนะครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนครับเนี่ย นี่เกษตรกรต้องเจอทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ต้องเจอกันทุกคนครับผมหน้าฝนต้องเจอกัน
<laughs> ต้องเจอครับ
ครับผม
คือไม่มีส่วนไหนไม่เจอด้วยครับไม่มีไม่มีทางเพราะว่าเราปลูกกลางแจ้ง
ครับผม
นะครับต้องมีลมมีฝนเข้ามาทำให้เกิดประสบปัญหาอะไรอยู่นี่แล้ว ในส่วนของระบบน้ำของที่นี่เนี่ยเราใช้น้ำจาก จากลำห้วย
จากลำห้วยธรรมชาติครับ
ลำห้วยธรรมชาตินะครับก็จะเป็นระบบน้ำแบบ แบบทางไหนพี่ตรงนู้นใช่ไหมระบบน้ำ
ระบบน้ำครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะให้พี่หนวดพาดูระบบน้ำนะครับว่าเขาใช้วิธีการรดน้ำ ดึงน้ำมาเป็นแบบไหน นะครับ วันนี้ก็จัดทุลักทุเลนะพี่เนาะ
ฝนตกเมื่อคืนหนักมากเมื่อคืน
โอ้เมื่อคืนตกหนักจริงครับพี่
ครับผม
ที่สวนผมนี่ไปไม่เป็นเลย แฉะไปหมดเลยผมต้องพักแปลงอ่ะ
เมื่อวานยังสวยๆอยู่เลย วันนี้ก็
ดีนะมันลมทีนี้ลมแรงไหมพี่
ก็ก็ แรงมากเลยครับแรงมากแต่ทีนี้ความดีก็คือมันผ่าน ถนนนี่มามันมันเหลือปลาย
อ๋อมันมันมีมันมีที่กันลมกันลมอยู่นะนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำนะครับนี่ฮะไปแล้วน้ำก็จะไหลไปทางนู้นเนาะ
ๆครับผมลงห้วยเลยครับผม
อ๋อนะครับก็ถือว่า ระบายน้ำได้ได้ดีอยู่ นะครับ นะฮะ คือปัญหาของเราหน้าฝนคือต้องเน้นที่การระบายน้ำให้เร็วที่สุด
ครับผมครับ
นะฮะไม่อยากให้มันต้นไม้หรือต้น กล้าหรือต้นพืชผักเรา จมอยู่กับน้ำนานเกินไปมีงั้นนี่ ทิ้งอย่างเดียว
ก็จะมีความ
เอ๊ะเห็นเห็นว่าทางนี้นี่ไม่ค่อยออกนี่คือพี่ปลูกเป็นลำดับขั้นบันไดใช่ไหม
อันนี้คืออย่างนี้ครับผมคือหลายสายพันธุ์ จนมีสองสองสามสายพันธุ์ครับผมที่เอามาลงที่แม่ค้าเขาจัดมาให้
อ๋อ อายุของแต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับผมมีพันธุ์หนักพันธุ์เบาครับผมจะออกดอกไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืมครับครับครับ
ครับผม
นะครับก็จะไล่ไล่ลงมานะครับเนี่ยนี่ นะนี่ผมแผนให้ดูให้เพื่อนดูเลยนะสวยงามจริงครับ
อีกสายพันธุ์
แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนต้นฝั่งนี้มันจะต้นใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ต้นใหญ่มาก
แต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปครับผมเพราะว่าทุกสายพันธุ์มีความแตกต่าง
แล้วแต่ลูกค้าจะเน้นสายพันธุ์อะไร อ่านี่ครับเพื่อนๆครับกับพื้นที่หนึ่งประมาณหนึ่งไร่ นะครับปลูกดาวเรืองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่หนวดเนี่ยพามาดูระบบน้ำเป็นระบบไหนครับพี่แนะนำหน่อย
อืมอันนี้เป็นระบบ ปั๊มหอยโข่ง
ใช้ปั๊มห้อยโคง
ครับผม
ปั๊มลงมาที่นี่แหละ
ผมมานี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดนะครับ
อ่าฮะ
ครับผมเราก็จะผสมปุ๋ยลงในนี้
อ๋อ ครับ
ประมาณประมาณหนึ่งถังนะครับผม
อืมก็จะมีสูตรของการใช้ปุ๋ยอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับใช้เป็นระบบเวนจูรี่เอา
เราก็ ครับผม
นะครับอ๋อ
ก็คำนวณก็การการปล่อยปุ๋ยก็ ขึ้นอยู่ที่ต้น อาอายุของต้น
อืมอย่างเช่นยกตัวอย่างได้ไหมบอกได้ไหมยกตัวอย่างอย่างเช่น
อย่างเช่นเอาง่ายๆก็คือตอนนี้
อาอย่างตอนนี้อายุประมาณ
สี่สิบเอ็ดวัน
สี่สิบเอ็ดวัน
ครับผม ตอนนี้ผมใส่ปล่อยปุ๋ยไปประมาณในถังเนี้ยผมจะบรรจุไปประมาณสิบโล
สิบโล
ประมาณหนึ่งถังนี้ ครับผมห้าวันปล่อยห้าวันปล่อย
อ๋อคือพอตีไปอาทิตย์ละครั้ง
ครับผมอาทิตย์ละ
โดยประมาณนะครับอาทิตย์ละครั้งการให้ปุ๋ยก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งโดยประมาณ
ครับผมโดยประมาณ ครับผม
นะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นต้นมันจะซีด
ครับผม
เหมือนกับการขาดสารอาหารนะครับจะเห็นว่านี่ฮะเพื่อนๆดูนะครับว่าต้นดาวเรืองของพี่หนวดนี่สวยงามมากครับเขียวขจีเลย นะครับแสดงถึงการ
<laughs>
ผ่านการได้รับการดูแลแล้วก็บำรุงรักษาอย่างอย่างละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วนนะสวยงามจริงครับเพื่อนครับ
ที่สำคัญแปลงเป็นเป็นแปลงซ้ำที่บ่อยครับผมปีหนึ่งปีผมทำสามรอบ
อ๋อคือมันเป็นที่เดิม
ครับผมที่เดิม
มีปัญหายังไงไหมพี่ที่เดิมมีปัญหาไหมของพี่
ก็ ปัญหาก็คือจะเป็นพวกเชื้อราเป็นเป็นหลัก
อ๋อ
แต่หน้านี้ ชุดนี้ ไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่าที่ไม่มีปัญหาตอนนี้ ผมมาเปลี่ยนใช้ อ่า น้ำส้มควันไม้
อ๋อคือเรา
ปล่อยไปเพราะปุ๋ย
อ๋อคือเราใช้ในส่วนของอินทรีย์วัตถุ
ครับผม
เข้าไปด้วยนะครับน้ำส้มควันไม้
ใช้ร่วมครับผม ครับผม
นะครับก็เลย ช่วยบรรเทา
ครับผมแมลงก็ไม่มีรบกวนนะครับผม
บรรเทา อ่านะครับคือเป็นประโยชน์ของมันน้ำส้มควันไม้อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
น้อยน้อย ครับผม ครับผม
อ่านอกจากคือเราไม่ได้ใช้ฉีดนะแต่เราใช้ผสมกับปุ๋ยไปเลย
ครับผม ครับผม
อ่านะครับนี่อยากให้เพื่อนเห็นจริงครับสวยงามจริงครับเนี่ย แปลงเดิมนะครับทุกปีนะครับปีละสามรอบ
ครับผม
เหมือนทำนาเลยครับ
ครับผม <laughs> ปีละสามรอบ
<laughs> นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแปลงนี้เนี่ยพี่เขาดูแลอย่างดีนะครับเพราะพี่ก็บอกว่าไม่มีรอบนี้ไม่มีในส่วนของเชื้อราและแบคทีเรียเลย
ครับผม
นะครับก็ถือว่าผ่านนะพี่เนาะ
ครับผมถือว่าโอเคครับผมถือว่าโอเคเพราะว่า
น่านะครับผ่านไม่ผ่านนี่เจ้าของบอกผ่านแล้วแต่ว่า
ครับผม
เพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อครับเพื่อนๆต้องมาดูเอง นะครับแต่สวยงามจริงครับเนี่ย
ก็ สนใจมาดูครับผม
อ่าและไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองสุรินทร์นะครับก็ถือว่าเป็น
มา <laughs> ครับผม มาก็ประมาณ
แหล่งท่องเที่ยวอีกอีกที่หนึ่งนะฮะเท่าที่ผมได้รู้จักในตำบลท่าสว่างก็
ครับผม
มาซื้อผ้าไหมแล้วเลยมาหน่อยเดียวมาที่ ลุงหนวดนะครับร้าน
ครับผม
ดาวเรือง
ครับผม
นะครับมีจำหน่ายแต่เม็ดพันธุ์เลย
ครับผมเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า
เม็ดพันธุ์ต้นกล้าแล้วก็ดอก
ครับผม
นะครับใครสนใจก็กิ้งก้างกันมาได้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะให้ลุงหนวดเนี่ยพาไปดูในส่วนของกิจกรรมที่เราทำทุกๆวันก็คือการการเพาะต้นกล้า
กล้า
นะครับว่าเพาะมีวิธีเพาะยังไงนะครับแล้วก็ยากง่ายไหมเพื่อนทำได้กันไหมนะครับนะนี่ครับเพื่อนครับวันนี้ <laughs> ดูดูทางที่พี่ก็เดินนะ ฝนตกเมื่อคืนตกหนักมากครับสุรินทร์ตกหนักมาก
เห็นแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไป
นี่ครับเพื่อน
ครับผม
นี่ ดูลำต้นนะสวยงามนะครับ นี่โอ้ผมยังชอบผมมาครั้งรอบสองแล้วต้องมีสามสี่ห้าแน่นอน
สองเนาะ
ครับวันนี้ผมมารอบสองแล้ว
นะครับ ฝีมือลมเมื่อคืน
อืมนะครับ
งาน
ก็ถือเป็นปกตินะพี่เนาะ นะครับ ครับคือเกษตรกรต้องต้องทำใจบางส่วนด้วยนะครับจะมาแบบ รอรอแค่รายรับอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> เออไอเมื่อเมื่อครั้งแรกผมมาเนี่ยโรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนแรกเนาะ อันเล็กอ่ะ หรือขยายขยายขยายเพิ่ม
ใช่ครับผมใช่ใช่ยังยังไม่ขยาย ตอนที่มาปีที่แล้วก็ยังไม่ขยายนะครับ
ใช่มีรู้สึกจะมีแค่โรงเดียวนะ
ครับผม
อืม นะครับ ขนาดว่าขยายนะครับเพื่อนๆ แต่ยังไม่พอ ไม่พอจำหน่าย
ยังไม่พอจำหน่ายครับผม
<laughs> ไม่พอจำหน่ายนะครับสนใจจะมาเป็นลูกลูกลูกทีมหรือ เครือข่ายของพี่หนวดก็ <laughs> มาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เป็นไงพี่รายได้ต่อเดือนเป็นไงช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
ถือว่า พอเลี้ยงตัวได้
พอบอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ก็มัน มันสรุปยากนะครับผมมันสรุปยาก
ประมาณต่อเดือนเนี่ยประมาณได้ได้สักสี่ห้าหมื่นไหม
ก็อยู่อยู่หลักๆประมาณนั้น
เอาประมาณนั้นนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับพื้นที่หนึ่งไร่ นะครับเราก็อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งก็ เลขกลมๆสามหมื่นถึงสี่หมื่นบาท
ครับ
นะครับพี่เขาบอกอยู่ได้ <laughs> คือนอกจากว่าเราจะมีการเพาะต้นกล้าดาวเรืองขายเม็ดพันธุ์ อ่าแล้วก็ดอกแล้วเนี่ยก็จะมีการเพาะกล้า พืชผักสวนครัวด้วย
ครับผม
นะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยอยู่ข้างหลังนี้
ตัวนี้นี้เป็นกล้าพริกครับผม
กล้าพริก
ครับผม
นะครับ
กล้าพริกลูกค้าสั่งให้ให้เพาะก็ทำตามออเดอร์ครับผมทำตามออเดอร์เท่านั้นครับ
อ๋อคือรับเพาะกล้ากล้าผักด้วย
ครับผม
อันนี้พริกอะไรครับเนี่ย
อันนี้พริกฮอต
อ๋อ super hot
ครับผม
อ๋อนี่ถ้าขายนี่ขายกันยังไงครับเนี่ย
อันนี้ขายต้นละบาทครับผม
ขายต้นละหนึ่งบาทก็ถือว่าถูกกว่าดาวเรืองนะเนี่ย
ขายต้นละบาท
ไม่ แสดงว่าพี่นี่แกไม่เน้นในส่วนของพันธุ์ผักนะครับแกเน้นดาวเรืองอย่างเดียว <laughs>
ขายต้นละบาทมารับเองหน้าสวน
อ๋อ บาทหนึ่งสำหรับเองนะครับแต่ถ้าดาวเรืองคือบาทห้าสิบเนาะแต่ว่าเราไปส่งให้
ครับผม
นี่นะครับนี่ อันนี้คือผมวนจะรอบหนึ่งนะนะแต่ว่าผมก็ยังชื่นชมความงดงามไม่ไม่หายนะ นะครับ สมบูรณ์มากนะพี่เนาะ
สมบูรณ์ครับผมสมบูรณ์มาก
อืมนี่ฮะ
ในระดับที่ว่าแปลงซ้ำนะครับผม
โอ้ใช่ใช่ครับ หนึ่งปีสามรอบแต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ อันนี้อ่าอันนี้ก็ อันนี้เป็นทีมงานใช่ไหม
ครับผมอันนี้
สวัสดีครับพี่ครับ
ทีมงานเพาะกล้า
<laughs> ทีมงานกำลังเรียง อะไรครับเนี่ยเรียงอะไรครับ
เพาะเพาะเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองครับผม
อ๋อเพาะเม็ดดาวเรืองก็เพาะเสร็จก็คือต้องมาตากแดดไหมหรือยังไง
ครับ ก็คือจะรดน้ำครับผมก็จะปิด สวนสแลนนะครับผม
อ๋อจะมีแสงพรางแสงอยู่
ก็ ครับผม
อ๋อนะครับ
ทางแสงประมาณสัก
ก็คือแปลงนี้จะเป็นอ๋อทยอยไปเรื่อยเนาะ
ครับผมก็จะวน
อ๋อ
คือทางนี้ หมดก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงไหนว่างก็เข้า
ครับผมกับ คือเพาะทุกวัน
<laughs> ก็ มันไม่ได้เพราะทุกวันครับผมตามตามโรงก็
ตามรอบตามรอบอ่าตามรอบไปนะครับอ๋อนะครับ
ตามรอบครับผม
พี่ครับเดี๋ยวพาไปดูผมเพาะมาพี่เพาะหน่อยว่า วิธีการเพาะนี่เขาจิ้มกันยังไงนะ <laughs> อันนี้ตามเจ้าของไปเลยครับ คือต้องเขาบอกว่าวันนี้พื้นที่ไม่อำนวยเนาะ มันฝนตกนะครับก็
ตกครับผม
เจ้าของยังใส่บูทเลยครับ <laughs> พาเราเดินไปดูแปลง อันนี้ก็เป็นโรงเรือนในการเพาะนะพี่เนาะขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม อันนี้ <coughs> ห้าคูณสิบเมตรครับผมห้าเมตรคูณสิบเมตร
ห้าเมตรคูณสิบเมตรนะครับกับโครงเหล็ก
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นเหล็กเสานี่นิ้วนิ้วสองหรือนิ้วครึ่งครับพี่
นิ้วครึ่งครับผม
เสานิ้วครึ่งระยะห่างเข้าเข้าดูคะแนนไหมฮะระยะห่าง
ครับผม
โอ้ นะครับโครงเหล็กหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับระยะห่างจากเสาต่อเสาครับเพื่อนครับจากเสาต้นนี้ นะครับไปถึงเสาต้นนี้ที่
ครับผม
สามเมตรไหม
น่าจะสามเมตรครับผมประมาณสามเมตรครับผม
ประมาณสามเมตร
ครับผม
นะครับประมาณสามเมตรก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร
ครับผมไม่มีปัญหา
อ่านะครับ
ครับผม ตัวนี้ เราสั่งมาอันนี้ ตัวผ้าเป็นหกคูณสิบ ทีเนี้ย
พยาง
ครับผมผ้าผ้าคลุมเป็นหกคูณสิบ
อ่าฮะ
ครับผม
หกคูณสิบคือหน้ากว้างหกเมตรยาวสิบเมตร
ครับผม พอเราขึ้นโค้งอย่างเงี้ย
ครับผม
เราขึ้นโค้งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็เผื่อหนึ่งเมตรก็ลงมาก็จะเหลือห้าเมตรพอดี
อ๋อใช่ใช่
ครับผม พอเรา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 เผื่อโค้งด้วยครับผม
ระยะห่างห้าเมตรเนี่ยผมคือผมสนใจตัวนี้อยู่แล้วนะกำลังหาว่าสิ่งที่เราจะทำแบบนี้จะเป็นแบบแบบไหนดีแต่ก็โอเคเนาะ
ครับผม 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 งบน้อยครับผมงบน้อย
ประมาณโรงเรือนประมาณขนาดนี้ประมาณของพี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
อันนี้อันอันนี้ไม่เกินสามหมื่นครับผม
ไม่เกินสามหมื่น
ครับผม
นะครับก็ถือว่า
ไม่เกินสามหมื่น
ได้คุ้มค่าเนาะพี่เนาะ
คุ้มค่าครับผม
กับแปลงกล้าตรงนี้นะครับงบประมาณ สามหมื่นแต่ว่ามันได้ไปแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับมากกว่า สามหมื่นด้วยซ้ำไปในส่วนของรายได้ตรงนี้ถือว่า
ครับ
คุ้มค่าต่อการลงทุนลงทุนครั้งเดียวเนี่ยยิงยาวเลยเนาะ
ครับผม
รายได้ยาวเลยนะครับวันนี้ก็นอกจากมาดูในส่วนของแปลงผักแล้วเนี่ยโรงเรือนก็ถือว่าเป็นโรงเรือนที่ น่าสนใจสำหรับโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนที่ ค่อนข้างที่จะมาตรฐานกว่าโรงเรือนอีกฝั่งหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่านะครับเพราะว่าเรือนนั้นใช้เป็นอุปกรณ์ พี วี ซี ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่านะครับก็สนใจโรงเรือนแบบง่ายๆก็ลองมาถามพี่เขาได้นะครับถือว่าเป็นโครงสร้างที่
ครับผม
แบบง่ายๆนะครับทำเองได้
ก็ ก็ทางสวนกำลังจะมีโครงการทำขึ้นอีกอีกโรงหนึ่งแบบนี้
อ๋อกำลังจะขยายอีกโรงหนึ่ง
ครับผม จะขยายอีกโรงหนึ่ง
ที่พอเลยพี่
<laughs> ก็แถวนี้แหละครับผมหาหาพื้นที่ครับ
อ๋อคือกำลังจะลดพื้นที่บ้านออก
ครับผม
นะบ้านแค่ซุกแค่ที่ซุกนอน
ครับผม
<laughs> ขอเอารายได้ก่อนนะครับก็โครงการเป็นอนาคตนะครับก็ถือว่า
ครับผม ครับผม
เป็นเกษตรกรเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จได้อย่างน่าชื่นชม นะครับ นะครับนี่ครับเพื่อนครับนี่โรงเรือน นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ที่เพาะกันครับว่าเขาเพาะกันยังไงครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวพี่
ไม่อำนวยครับผม
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูโรงเพาะกันครับว่าเป็นโรงเพาะแบบบ้านๆนะ
<laughs> พื้นที่ไม่ค่อยอำนวย
นะครับก็เราไม่ได้เน้นเรื่องของอ่าพื้นที่เท่าไหร่เราเน้นที่รายได้มากกว่านะพี่เนาะ <laughs> อันนี้เป็นวัสดุเพาะนะครับเป็นอะไรครับพี่บอกได้ไหม
ครับผมเน้นรายได้มากกว่า ตัวนี้เป็น coco peat ครับผม
โคโค่ peat peat moss
เป็น coco peat เป็นขุยมะพร้าวที่เขา ผสมมาแล้ว ครับผม
อ๋อตัวไหนตัวไหนครับพี่ตัวไหนครับพี่ตัวไหนครับพี่
สำเร็จสำเร็จ ตัวนี้ครับผม
อ๋อมีมีเป็นยี่
ครับผมนี่นี่นี่
ยี่ห้อด้วยอ่านี่อ๋อโคโค่พีท
ครับผม ครับผม
ก็มีซื้อตาม ห้างร้านทั่วไป
ครับผม
อ๋อแนะนำที่สุรินทร์ก็ ถ้าไม่สะดวกก็มาหาพี่ได้
ครับผม
นะครับมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับก็วันนี้
ครับผม สวนรักไม้มีครับผม
อ๋อสูตรทางไม้มี <laughs> หรือมาหาผมโดยตรงได้ใช่ไหม
สวนรักไม้มี หรือจะมาผมหาผมก็ได้
<laughs> อยากขายอยู่แล้วนะพี่เนาะ
<laughs> มีหมดครับผมมีหมด
อ่ามีทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการเพาะกล้าทุกอย่างเนาะ
ครับผม
กับโคโค่พีทนะครับก็เป็นตัวเดียวกันกับ peat moss แหละเนาะคล้ายๆกันเนาะพี่เนาะแต่ว่าผสมใยมะพร้าวเออขุยมะพร้าวเข้าไปด้วย
ครับผม ครับผม
ซึ่งมาถึงแล้วก็เพาะได้เลย
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นถาดที่อันนี้ หยอดเม็ดยังครับเนี่ย
ยังครับผมตัวนี้เตรียม
อ๋อคือเราจะมา ใส่ตัวโคโค่พีทให้เรียบร้อยก่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็จะ มีพื้นที่ในส่วนของการหยอดตรงนี้
ครับผม
นะครับกับช่างผู้ชำนาญงานในการหยอด
ครับผม
พี่มีวิธีการหยอดยังไง
อ๋อหยอดทีละเม็ดอะค่ะ
หยอดตามตามบล็อกของมันเลย
ค่ะ
อ๋อวันหนึ่งได้ได้กี่บล็อกพี่
วันหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นน่าจะได้อะค่ะสองหมื่น
สองหมื่นช่อง
ค่ะสอง
ประมาณสองร้อยสองร้อยถาด
สองหมื่นต้นได้ประมาณสองครับผม
โอ้ก็ร้อยถาดร้อยถาดเนาะเพราะถาดหนึ่งมันมันหนึ่งร้อย
ฐานนี้ได้ประมาณสองสองหมื่นต้นหนึ่งร้อยถาด
โอ้ก็ถือว่าเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับนี่ฮะเพื่อนๆครับการใช้พื้นที่ในการทำการเกษตรนะครับไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่โตอะไร นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวเรานะจะทำเกษตรแบบไหน
ครับผม
นะครับเราพึงพอใจที่ทำเกษตรแบบไหนมากกว่านะครับแล้วก็มาลองทำแล้วถ้าเหมาะกับเราด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของการสร้างรายได้ให้อย่างดีเลย นะครับก็วันนี้ผมอยู่กับพี่หนวดเนาะ
ครับผม
นะครับพี่หนวดมีอะไรจะฝากไว้ถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ๆไหมที่หันมาทำเกษตรไหม
ก็ สนใจอยากทำเกษตรก็อย่าง
อย่างดาวเรือง
สนใจอยากปลูกดาวเรือง
อ่าฮะ
ก็ ทักถามมาได้ครับผม หรือไม่โทรมา
อ่า
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม ห้า สาม สี่ ห้า
นะครับ
หนวดเมืองช้างครับผม
อ่านะเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของ Facebook Fanpage ให้นะครับเบอร์โทรศัพท์ให้สำหรับคนที่สนใจดาวเรือง
ครับ ครับผม
นะครับมีทั้งบริการส่งถึงที่เดี๋ยวนี้มีส่งออนไลน์ด้วย
ครับผม ครับผมมีมี
นะครับน่ามันไปได้ทั่วไทยนะครับกับตอนนี้ไม่พอจำหน่าย
ครับผม ไม่พอจำหน่ายครับผม
แต่ก็อยากขายอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว <laughs> นะครับ
ครับผม <laughs> ขายเรื่อยๆ
เออนะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับสวน ดอกดาวเรืองแล้วก็มาดูวิธีการ หยอดพันหยอดกล้าไม้แล้วก็พาเพื่อนมาดูกล้าไม้ในส่วนของพันดาวเรืองแล้ว นะครับวันนี้นะสุดยอดจริงครับกับสวนดาวเรืองลุงหนวดนะครับรายได้ไม่ธรรมดา นะครับแต่จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยแนะนำเพื่อนเนี่ยมาพูดคุยกับ พี่เขาได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่หนวดเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสเราได้มาเรียนรู้แล้วก็มาถ่ายคลิปในส่วนของการเผยแพร่ให้เพื่อนรับชมกันขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราก็จะมา ส่งท้ายคลิปนะครับด้วยบรรยากาศสวยๆงามๆของต้นดาวเรือง นะครับที่นี่เราต้องบอกว่าเรา เพื่อการค้าจริงๆนะครับเพราะว่าพื้นที่น้อยเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งไร่นะครับแต่รายได้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับต่อเดือนนะครับกับตรงนี้เป็นโรงเรือนเพาะกล้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูชมความงดงามของ ดอกดาวเรืองที่อยู่ในแปลงกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตามกันไปเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ แปลงดาวเรืองนะครับ สวยงามจริงๆครับตอนนี้นี่คุณพ่อกำลัง เก็บ เก็บงานนะครับจากที่ฝนตกเมื่อคืน นะครับว่า ผลงานของฝนเนี่ยเป็นยังไงจะเห็นว่าจะมีที่จุด ว้าวๆแหว่งๆอยู่นะครับก็เป็น มันล้มนะครับเราก็จะมาจัดการใหม่นะครับด้วย ยึดลำตัวให้ ตรงนะครับแล้วก็ใช้เชือก ขึงช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพ่อเนาะ <laughs> ดูที่ว่าคุณพ่อจะจะอายกล้องไหม <laughs> มาเยี่ยมเยียน ครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็มาแต่งเมื่อคืนในสวนดาวเรืองมันมีฝนตกครับ ก็เลยมามัน ต้นมันโยกเยกนิดนึง
อ๋อเมื่อคืนฝนตกก็เลยทำให้ดาวเรืองของเราเนี่ยล้ม
ครับ มันไม่ล้มเท่าไหร่แต่มันเอียงเอียงดูครับ
เอ็นเอียงหน่อยนะครับเนี่ยสภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับ
ดู ครับดูแล้วมันไม่ค่อยสวยก็เลยมาตกแต่ง
อ๋อ <laughs> คุณพ่อนี่พูดเบามาก <laughs> เป็นไงครับพ่อดาวเรืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างสวยงามเนาะ
ก็ คิดอยู่ในขั้นดีเลยครับ
อ๋อทำมาคุณพ่อนี่ช่วยพี่หนวดนี่มานานยัง ตั้งแต่เริ่มไหม
ก็ตั้งตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยก็ห้าหกปีแล้วเนาะ
ครับ
กับตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคิดเห็นเป็นยังไงว่าดีกว่าทำนาไหมครับ
ดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะนะครับทำนาปีปีหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ทำนาปี
<laughs> รู้ๆกันอยู่นะนะรู้กันอยู่นะพ่อเนาะ
แทบจะ มัน ทั้งปีมันแทบไม่รอดเลยทำงานน่ะนะ
ไก่ดาวเรืองได้ทำได้ตั้งปีละ
ได้ครับ
สามครั้ง
ครับแต่ก็เรียกว่าพอได้
อ๋อ
ซื้อกินใช้จ่ายอะไรก็พอได้
ก็ถือว่าดีกว่าทำนา
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะนี่คืออีกหนึ่งเสียงครับเพื่อนครับจาก คนรุ่นก่อนเนาะที่ทำนามาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็มาบอกว่าเออมันทำดีกว่าทำนานะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเลิกทำนาทั้งหมด
ไม่ได้เลิกทำนาก็ทำ <laughs> ตามฤดูของมัน
ก็แบ่งก็แบ่งทำอยู่ <laughs> อ่าแต่ว่าบางจุดที่เราทำอย่างอื่นได้ก็ต้องทำอย่างอื่นบ้าง
ครับ
นะครับกับดาวเรืองทั้งหมดนี้คุณพ่อมีหน้าที่อะไรบ้างครับเนี่ยเล่าให้ฟังได้ไหม
ก็ดูแลความเรียบร้อยให้ให้ลูกนะครับ
อ๋อดูแลความเรียบร้อยของดาวเรือง
เผื่อว่า ครับตรงไหนมันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะได้ระเบียบก็ตก
ช่วยจัดช่วยแต่งไป
ครับ
นะครับอ๋อก็นี่ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ยขอรบกวนหน่อย
อายุเจ็ดสิบสองครับ
อ๋อเจ็ดสิบสองปีแต่ว่าดูคุณพ่อยังแข็งแรงอยู่
ประมาณ ครับ ครับ
นะครับเห็นไหมครับเพื่อนครับว่าการ ทำการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้จำแนกเรื่องของอายุนะครับก็
ครับ
ทุกรุ่นทุกอายุ
ครับ
สามารถทำการเกษตรได้แต่เพียงว่าเราต้องรู้จักดูแลตนเองนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับกับคุณพ่อวัยเจ็ดสิบสองกับสวนดาวเรือง
ก็ ครับ
นะครับวันนี้ก็ทิ้งท้ายนะครับด้วยบรรยากาศ ความสวยความงามของดาวเรืองครับกำลังชูช่อเลยคาดว่าอีกประมาณสิบวันนะครับก็
ครับ กำลังน่ารักเลยแหละ
กำลังสวยงามมาเที่ยวชมกันได้มาเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อเพื่อให้กำลังใจในส่วนของ เกษตรกรของเรานะครับวันนี้ก็
ครับ ครับ
เพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรามาโดยตลอดแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ